ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Astic Master นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเครื่องปั๊ม Copper Stone นะครับ ยัง ทำอันดับแรกเลยนะครับ ให้คุณ 1 2 3 4 5 ครับ ให้มันมีระหว่าง 5 ครับ ก็คือ5คูณ5ครับ ก็คือเนี่ย 1 2 3 4 5 นะฮะ แล้วก็ 5 เอาเกินนะฮะ แล้วก็ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ5คูณ5แล้วก็ขุดลงไป3ชั้นครับ 1 2 3เอาเวนเอาเกินเอา แป๊บนึง โอเคนะฮะ แล้วก็ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ขี้เกียจละ มา ปึ๊บ ลาลาลา ลาลาลา ลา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  นี่ค่ะ ให้มัน5คูณ5ก็ลึกประมาณนี้ฮะ ให้ขุดลงไปอีกครับ3คูณ3ครับ ให้ขุดเป็นอย่างนี้ครับ3คูณ3นะฮะ แล้วก็ ใช้ นี่ครับลูกสูบครับลูกสูบ เจ้า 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 แล้วก็เอา นี่ครับเอาบล็อกอะไรก็ได้ครับวางไป แล้วก็ redstone ปัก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  ให้มันล้อมรอบนะครับแล้วก็ขุดออกไปครับ1 2 3นะฮะ แล้วก็เว้นไว้บล็อกหนึ่งครับ เว้นไว้บล็อกหนึ่งครับแล้วก็ปักอันนี้เอาไว้นะฮะ แล้วก็เอา redstone ปักไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอา redstone torch redstone torch กับ redstone repeater นะฮะ redstone torch ปักนี้ฮะ นี่ฮะแล้วก็เอา redstone เอ้ยไม่ให้เอา เฮ้ยไม่ให้ดิเอาบล็อกนี่ครับ วางลงไป แล้วก็เอา repeater โอ้ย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  เนี่ยมันก็จะ อ้าว มันเป็นไรอ่ะ จับเลย อ่ะเราปิดละอ่ะ ลองเปิดนะฮะ เราจะกำหนดเอาไว้ที่4นะฮะ4หรือไม่ก็3นะฮะ แต่ถ้าปักเกินเร็วเร็วกว่านี้มันก็จะไม่ได้นะฮะ มันจะ เครื่องมันจะแบบทำงานช้านะฮะ เอ้ยอ่ะนี่ฮะ นี่ ให้ขุดลงไปแล้วมีรูนะฮะ นี่ฮะจะมี5ช่องอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เอา ถังน้ำนะฮะคลิกลงไปปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ชึบลงไป นะฮะก็ พอได้อย่างนี้เสร็จ เนียนครับเนียนกบลงไป เนียนครับเนียนกบลงไป กบลงไปฮะกบ กบครับกบกบลงไป แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ครับบล็อกตรงกลางเวนแล้ว นี่ฮะ แล้วก็เอา จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะฮะแค่นี้ก็ได้แล้วล่ะ1 2เห็นไหมครับ ฮ่า อย่างเงี้ยล่ะ นี่ฮะมันก็จะตันอยู่ประมาณนี้นะฮะมันก็จะไม่ทำต่อแล้ว นะฮะ ดูฮะ จะสูงแค่ไหน
คนเรามีทั้งส่วนดีและส่วนเลว
นี่เห็นไหมครับมันก็จะตันอยู่ประมาณนี้นะฮะ นับกันครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็10บล็อกนะครับ10บล็อก จะส่งขึ้นไป10บล็อกนะฮะพอเรา ทุบครับทุบทุบอ่ะ ผมเป็น ไอเนี่ยเอ้าแล้วก็ไม่มีที่ขุดอีก อ่ะ ขุดนะฮะขุด เราต้องเปิดก่อนเปิดกัน เอ๊ะมันก็เปิดอยู่นี่ว่ะ เฮ้ได้หินแล้ว ปิดครับปิดปิด ปิดแล้วเปิดนะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหม เป็นไงล่ะ แม่งขุดแทบไม่ทันเลย ขนาดเป็น diamond นะเนี่ย แป๊บครับแป๊บแป๊บผมว่า มันควรจะต้อง ใช้อันนี้แล้วล่ะ เจ๋งก็กลัวฮะ ฮะมึงเจ๋งเหรอฮะฮะมึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งเหรอ fuck แม่งขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยโอ้โหดูดิ ไม่ทันนะไม่ทันนะเอาง่ายๆคือไม่ทันนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมเป็น Creative มันจะ ไอ้นี่ไหมครับ เป็น Creative ก็ ใช้ได้ครับโอ้โห เราเป็น Creative นะฮะ อุ๊ นี่ฮะ ขุดรอบตัวครับขุดรอบตัว ขุดรอบตัวฮะ <laughs> โอเคฮะ พอครับพอเอามึนเลยเอาทางสวิตช์ปิดเอาปิดครับปิด นะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับผม เฮ้ย ขุดให้หมดขุดให้หมด เดี๋ยวเอามาอีกสัก อันสองอันปุ๊บ เปลี่ยนครับ เอ้ย เดี๋ยวชิปหายครับตอนนี้กำลังกดชิปอยู่ diamond ครับ diamond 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 มันจะช้ากว่าทองนะ ทองแม่งโคตรเร็วเลยแต่ว่า ขุดพวกไอ้นี่ไม่ได้ครับมันจะ ขุดพวก ไอ้เนี่ยไอ้ obsidian นะฮะมันจะขุดโคตรช้าเลย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะว่า เดี๋ยวผมเอา นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเอาบล็อก obsidian ออกมา บล็อก obsidian นะฮะ <coughs> นี่ฮะ ดูนะฮะ ขุดนานมากครับสำหรับหิน obsidian แต่อันนี้ก็คือ diamond มันขุดได้นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ขุดได้แหละครับแต่ว่าใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าหินพวกนี้นะฮะหินพวกนี้นะฮะ นี่ฮะแล้วเดี๋ยวดูนะฮะ โคตรเร็วเลยแทบแบบ ไม่ทันอ่ะไอ้นี่มันยังช้าอยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ยคือแบบแตะปุ๊บแม่งแตกเลยอะ แม่งแตกเลยอะ แตกเลยอะ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ เปลี่ยนตีไปเรื่อยๆ พอเหอะ <laughs> เบอร์9 8 9 8 9 8 9 8 9 8 9 8 9 8เป็นไงล่ะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บ เดี๋ยว ใช่ พูดถึง ไอ้นี่นะฮะ ไอ้ พูดอะไรดี โอเค คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ อ๋อ กดตัด